สวัสดีครับอ่า พบกับผมโยโย่อีกแล้วฮะ วันนี้ผม กลับมากับกัน มา เอ่อขี่จักรยานนะฮะในสวนสมเด็จย่า นนทบุรีนะครับนี่ตอนนี้ เวลาเก้าโมงห้านาทีครับ แดดเปรี้ยงเลย แต่อากาศเย็นครับนี่ครับดูวิว ไง นำมาเที่ยวมา อันนี้เป็นหอนาฬิกาฮะ สวยฮะ อันนั้นนะเป็นทะเลสาบ ช่วงเช้าๆให้คนน้อยครับ ใครว่างๆก็มาขี่กับผมได้ครับผมครับ สมอบคันนี้ครับ สมอบผมสภาพมอมแมมเลย นี่ฮะ ใครเห็นผมก็ทักได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนไปก่อนนะครับขอบคุณครับ